อะไรนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมก็คือเกม Rainbow Six Siege <laughs> ชื่อเฮียอะไร Siege <laughs> ครับวันนี้ก็มาเล่นกับคุณบอสเช่นเดิมนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
เอาลืมกดเชิญมึงเฉยเลยมา วันนี้ครับเรามีภารกิจครับ
คุณไม่เชิญผมมาผมเสียใจ
อันยิ่งใหญ่ครับ เราจะเก็บตังค์ให้ได้ 25,000 point นะฮะ เพื่อจะปลดล็อกตัวนี้ฮะ Frost นะครับ เป็นตัวละครใหม่นะฮะของเกม Rainbow Six นะครับผมหน่วย JTF นะครับเป็นหน่วยของแคนาดานั่นเองนะฮะ
เฮ้ยรอบนี้ไม่ถามว่ามาแปลก
เฮ้ยเทพไอสัตว์เทพซ่ามาครับโอเคเราจะกดไปที่ multiplayer นะครับ part ที่แล้วเรายิง bot ไปแล้ว part นี้ยิงคนกันบ้างดีกว่า โอเค เจอทีมแล้วครับบวกได้เลย มา โอ้โห Secure Area นะจ๊ะคุ้มกันพื้นที่ ยึดพื้นที่ดิ
เฮ้ยอันนี้เราบุก
เราบอกต้องยึดพื้นที่ครับ
เฮ้ยสบาย ฟิลกูได้พังงาดแล้วด่านนี้
อ๋อฟิลด้วยผมขอเล่น snipe ครับได้อ่ะอ้าวมีคนแย่งกู
ช้าว่ะเพื่อนมึงช้า
โอ้โหกูกำลังเมื่อกี้กูคลิกเดี๋ยวมึงดูเลยกูคลิกภายในประมาณไม่ถึง1 วินาทีแม่งปึ้งอ้าวกูโดนไปอ้าวเธอไม้ก็ไปครับ เล่นอะไรดีวะ
สเลดดิ
Sledge เหรอ ดีเหรอวะ
ถ้าไม่เอาสเลดก็เดี๋ยวมีตัวอะไร
นี่ไอ้นี่แล้วกันมา
ไอโล
ครับ มีคนบอกอยากให้ผมเล่น IQ นะครับแต่ว่า มันไม่ใช่สไตล์ผมว่ามันเปาะๆไงไม่รู้
เออแต่
<laughs> ตึก
ไอคิวปืนมันพูดตรงๆอ่ะเคี้ยมากเลยนะปืนมันอ่ะ
ถึงปืนมันจะดีแต่ว่า ability เสริมมันไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะ
Locate the biohazard container.
ผมไม่ค่อยชอบนะ
ดีดีอยู่
ไว้ปลดล็อกฟอสก่อนนะขอปลดล็อกฟอสก่อนฟอสนี่ตัวสำคัญ
ตังค์เหลือๆก่อนใช่ไหม
ตอนนี้ฟอสตัวสำคัญครับบัคไม่ค่อยชอบครับตัวบุกผมเล่นทวิตก็เจ๋งละพอละ <laughs> โอเคห้องนี้ ห้องประธานาธิบดี
เจอแล้วใช่ไหมเออโอเค
มีแจมว่ะ
Well done.
มีจ่าด้วยฝั่งนู้นมีจ่าด้วย มีฟอส อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่ะ
แท็กฟอสกับไอ้นี่ ไอมองทะลุกำแพงอะไอพิวอะ
ไม่มีใครแท็กได้ว่ะพิว โอเคครับโดนเราพังหมดแล้วฮะตอนนี้เราก็รอเวลาในการ1
Insertion in 10 seconds.
vote to remove
5 seconds to go.
อ้าว remove เฉย remove ฝั่งตัวเองด้วย
รีมูฟทำไมวะ
Proceed to the biohazard
remove
ไอ
container and
ทำไม
สัตว์งงไอสัตว์งง
secure it.
<laughs> งงเลย เพราะว่าอาจจะเกรียนนะผมว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันนะแบบเอ้ยมึงเอากูออกทำไมอะไรอย่างงี้ นะครับเราเล่นเป็นตัวโล่นะฮะตัวนี้คลิกขวาจะเป็นการเล็งเลยเปิดโล่เปิดหัวกระบาลให้เขาเห็นนะฮะ มึงจะตีกระจกให้แตกกับเพื่อนมึงดูหนังมากไปเปล่า
<laughs> เผื่อมันแตกเผื่อมันแตก
อ๋อ โอเค เฮ้ยไม่คิดมีใครจะเข้าหน่อยเหรอกูใช่ไหม
มึงมีโล่มึงก็ต้องเข้าดิ ใช้ของกระสุนพี่เลย
เฮ้ยมีตัวมีตัวระเบิดระเบิดไอ้เหี้ยถอยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย ได้ยินเสียงคือเมื่อกี้จะวิ่งออกไปครับ แต่ว่าเพื่อนอยู่ข้างหน้ากู
แก้แค้นให้มึงแล้ว
เพื่อนอยู่ข้างหน้ากูเต็มครับออกไม่ได้ ครับผมวิ่งออกไปก็ติดครับ GG เลยครับเมื่อกี้ เนี่ยครับเห็นปะให้กูบุกไงโหเสียใจ โอเคเพื่อนยิงเข้าไปแล้วครับ มันอยู่ห้องต่อไปไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไม่การแบบแอบไง เกมนี้มาไว้ใจอะไรไม่ได้ลืมแล้วเหรอ
โอเค ไปครับ ยิงกล้องโอ้ยเพื่อนวิ่งมาเกือบโดนยิง น่ะห้องนั้นน่ะห้องนั้นน่ะมึงยิงเข้าไปเลยเชื่อกู
User joined your channel.
ห้องนั้นมึงเข้าไปเลย มึงยิงเข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มึงหลอกกูไอ้กล้อง
ปึ๊บ อ้าว มีห้องหนึ่งเหรอกูขอโทษ
มึงให้กูใช้ ability ฟรีไอ้กล้องมึง
<laughs>
มันอยู่ข้างล่างวะแล้วไม่เข้ามากันวะ
ข้างล่างเหรอรู้ได้อยู่ข้างล่างวะ โอเคเพื่อนยิงไป2ตัวตัวเดียวตัวหนึ่ง มึงยิงทำไมวะศพทำอะไรผิด
User disconnected from your channel.
เสียวข้างบนวะ
ข้างบนมี โอเค
reload reload
โอ้มึง reload เลยวะ100 นัด
reload เถอะ
กูเห็นมึง reload อากาศ
มึงเปลืองไอ้ปืนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุน โอเค โห snipe สีเงินด้วย
เข้าไม่ได้
มึงแย่ง snipe กูเล่นอย่าทำให้กูผิดหวังเอาปลาล้ม
นั่นไงอยู่นี่ เนี่ยไม่มากันเนี่ยเห็นไหม
เอาครับเอาไงดี
เราควรจะดูทางให้เพื่อนนะเนี่ยตายห่าเลย
snipe เราเอาไงฮะ snipe เฮ้ย2-2นะฮะ ข้างในมีเจ็ดมันไม่ดูซ้ายด้วยนะโอ้ my god วิ่งอย่างนี้ฮะ
โอ้แพ้
แพ้แน่ๆอะโดนฟัน
แล้วแพ้แล้ว
ฮะ
One friendly operator remaining.
โอ้ my
แล้วไม่ดูข้างหลังเลยนะมันโดนฟันอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ไม่ไปช่วยด้วยนะ
แพ้แล้ว
โอ้เล่นกันอย่างนี้ฮะ
Back.
ฮะพูดอะไรวะ
ข้างหลังมึงอะ
You back, you back, you back. Yup.
All friendlies have been eliminated.
<laughs> แม่งคงไม่ใส่หูฟังอะผมว่า <laughs> คงแบบไอ้เหี้ยบ้านกูไม่มีหูฟังใช้อะไรอย่างงี้ปะ
หูฟังทุกคนมึงดูดิ
เออว่ะหูฟังคงกากมากฮะ นะถามว่าใช้หูฟังยี่ห้ออะไรอย่าไปใช้นะฮะ นะฮะ
แย่ว่ะแย่เจอทีมอย่างนี้แย่นะครับ
โคตรแย่เลย เจอทีมแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่จริงครับ
วอนสังคม เห็นใจด้วยแย่
ผมเล่นเป็น อะไรดีครับ
ด่านพวกนี้ต้องมีตัวกันเจเกอร์
แน่นอนนะผมขอเล่นเป็น Castle แล้วกันครับ มา โหฝั่งนู้น ping สองเพื่อนเรา ping 200กว่าฮะ โอ้โหฝั่งนู้น ping ร้อย
ปิงลอยขึ้นทั้งคู่เลยอ่ะ
แล้วฝั่งนู้นก็ ping เกือบ200ทั้งหมดเลยครับฝั่งเรานี่
จ่ามีจ่า
จะมา
มาต่อยอาเค
ต่อย <laughs> มาต่อยไอ้เหี้ยชื่อโคตร <laughs> มาต่อย RK ไม่กอด มาต่อย RK ด้วย มาเลย โอ เค
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
โอเคแล้วโอ้โหตรงนั้นแม่งบุกได้ทุกทางมาก เอาไงดีวะ
นี่
ยกตรงนี้กันก่อน
กันฟิวอย่างดี
มันมีรูข้างบนเข้ามาได้ปะวะ
Op 4 located the biohazard container.
มันเจอละเจอ อยู่แล้วล่ะห้องอยู่ขนาดนี้
เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบน
reload เอาวางไอ้นี่กันนะครับ ปึ๊บ โอเค หมดละ
10 seconds to insertion.
เอามันไม่ยิงมันวะ โอเค
5 seconds left.
เดี๋ยวขึ้นมากันบนเหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบน
เดี๋ยวกูเอ้ยอย่าขวางทางดิ
Op 4 drone has located the biohazard container.
กูปิดแล้วนะ ปิดต้องปิดให้หมดครับ ไม่ให้เข้า ไม่อนุญาต อยู่ข้างนอกไปเพื่อน อึ๊บอึ๊บ โอเค เอ้ยอย่าโล่ติดโอเคเราวางโล่ไว้ตรงนี้ แล้วกันเอาวางโล่ดิ เสี่ยวสไนยิงว่ะ
ดู กล้องให้ทีดิ อยู่คนเดียวไม่กล้าดูกล้องในตอนนี้อยู่ที่ท้ายเครื่อง
ได้ เฮ้ยมีโดนเข้ามามีโดนเข้ามา โดนพัง มันรู้แล้วกูอยู่ตรงนี้ไปดูกล้องให้
อยู่ท้ายเครื่องอะดูให้ด้วย ดูกล้องนอกเครื่องบินอะ
กล้องนักดูไม่ได้มันยิงหมดแล้ว มันยิงพังหมดแล้ว
ตอนนั้นดูตรงหัวเครื่องให้ดิ เอ้ยมันเห็นวะอยู่ไหนวะ
เอ้ยมันอยู่ข้างนอกปะเอ้ยเนี่ยอยู่ข้างนอก snipe ปะวะ เฮ้ยโดนอะไรวะเฮ้ยทำไมมันสั่นๆนะ เฮ้ยสั่นแต่ไม่มีเสียงระเบิดคืออะไรวะ
ไม่รู้อะ
มี snipe อยู่ข้างนอกอะ
เมื่อ กี้โดน spot เหมือน bug อะเมื่อกี้เนี้ยเหมือนโดน spot อะ เฮ้ยหรือว่ามันมี IQ อะ
เออไอคิวปะวะ โอ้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  โอ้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 
เฮ้ยได้ยินเสียงคนตายว่ะ
ตรงนี้มี
ท้ายเครื่องน่าจะโอเค
เธอไม้ เธอไม้เพื่อนกูขวาง
อ ยู่ข้างในกันกี่ตัวเดี๋ยวจะได้วิ่งไป
สี่
ข้างหลังน่าจะเคลียร์
เพื่อนเรามีอยู่สี่ตัวเลยข้างในอ่ะ
ไม่ถึงศัตรูดิ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างบน เฮ้ยมาทางไหนวะ หัวเครื่องแน่เลย
ไหนวะ
ทะเลอยู่ชั้นบนสุด แม่งนัดเดียวเข้าหัวเลย
โอ๊ย โหสไนว่ะ โอ้โห ตายเล่นอย่างนี้ <laughs> โอเคครับเก็บได้ 2
Op 4 is securing the biohazard container.
แล้วมายึดพื้นที่แล้ว Help me please เพื่อนเพื่อนเพื่อน ขอบคุณครับ มันจะยึดหมดแล้วเพื่อน
They've stopped attempting to secure the container.
ข้างหลังปะ ข้างหลัง
มันมีเสลดอยู่ข้างบน
Friendly remaining.
ข้างหลังก็มีฮะโอ้โห
Securing the biohazard container.
เส ลดฆ่าใช่ไหม
Intervene immediately.
โอ้โหเสลี่ยเลือดเหลือ
Mission failed.
ติ่ง หนึ่ง
All friendlies were eliminated.
ดูโอ้โห เอาเสลี่ยล้มพอดีด้วยฮะโอ้ตายละ
เสลดล้มพอดีเลย เฮ้ยต้องแก้มือต้องแก้มือไม่งั้นแบบค่ะ
ยากอยู่ฮะด่านนี้ยากมากสไน เล่นสไนดูสไนกูต้องพลิกเกมให้ได้นะจ๊ะ ไม่กอด โอ้โหไม่เจอจ่าบ่อยอย่างว่าช่วงนี้ จ่านี่เวลแล้วเวล37ฮะแต่มั่งเล่นจ่ามึง
มันเน้นเอาของหรือเปล่า
เล่นของแล้วถ้ามาเปาะๆก็มันก็ไม่คุ้มนะฮะผมว่า มาเปาะๆให้ โดนยิงตายก็ไม่
Locate the biohazard container.
ดีนะ
มันแล้วแต่สไตล์
โอเคปะ
น่าจะห้องเดิม
โอ้พังเลยกูไม่น่า ห้องเมื่อกี้เลยห้องเดียวกับเราเลย โอเคได้มิวอีกตัว
10 seconds before insertion.
โอ้ fuck เอาไงดีครับ บุกไม่ได้เลย
Insertion in 5 seconds.
ยิงกูไม่ได้หรอก
แต่มึงก็เข้าไปดูไม่ได้เหมือนกันเพื่อน
Biohazard container location unknown. Find the biohazard container.
ถ้าห้อง นั้นกูยิงจากปีกเครื่องบินได้ กูเรียกสไน วิ่งแป๊บ โซโล่แล้วคราวนี้เราวิ่งมาโซโล่คนเดียวเลย
เข้าทางปีก
ตรงนี้พอยิงตรงนี้ยิงได้ปะวะ
ไอ้กล้องขึ้นหลังคาเลยเชื่อกูขึ้นหลังคาเลย
เราต้องขึ้นตรงนี้นี่ลงกันครับ
เดี๋ยวกูขึ้นหลังคาเลย
โอเค ไปขึ้นหลังคาทำไม อึ๊บ โอเค เดี๋ยวกูยิงตรงปีกให้ มันมองเห็นได้ไงวะเนี่ย ตายหนึ่ง เอาเพื่อนเอาโอเคสวยสวยสวยเว้ย เนี่ยไอ้นี่ตรงนี้ไอ้นี่ตรงนี้ โอ้โห เล็งยากฮะผมนึกว่าเล็งง่ายนะสไนจากข้างนอก มันอยู่ห้องข้างในแน่นอนอะ เพื่อนเราก็ไม่บุกนะฮะ <laughs> เพื่อนเราก็
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป น่าจะเคลียร์อยู่
โอเค
อยู่กำลังเข้าไปข้างบน
เดี๋ยวโยนโดนเข้าไป ต้องเอาโดรนไปตัวก่อนโอ้มีมิวว่ะ ต้องโยนกระโดดข้ามเอาโดดติดโถ่เอ้ย เพื่อโดนลูกซองว่ะ โอเคอันนี้พัง
แท็กทีนี้อยู่ห้องไหนจะยิงระเบิดลงไป
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยตัวนี้หมดแล้วว่ะ เดี๋ยวต้องยิงจากข้างนอกอย่างเดียวเลย ไม่มีตัวไหนยืนให้เห็นเลยวะ เฮ้ย ตรงนี้ตัวหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงลงไปน่าจะโดนอ่ะ แต่ตรงนั้นแหละ
กูวิ่งเลยห้องมา
บุกยากว่ะ
แป๊บแป๊บ
ไอ้เหี้ยนึกว่าตาคน
โอ้ยเฮียแม่งขึ้นมาข้างบน กดระเบิดทันออกมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
กำลังกด ปิวเลย
โอ้โอ้ reload โอ้จะเข้ายังไงดีฮะเนี่ย แล้วเพื่อนกูเป็นจ่าด้วยไงเข้าใจไหม โอเคขอสักวินาทีสุดท้าย ห้องนี้หนึ่งตัว
ประตูเข้าไปข้างในมีระเบิดนะห้องอ่ะ
โอเคตาย reload
ยิดเคทะลุกำแพงด้วย
ทำไงดีวะกู ต้องเข้าอะครับจังหวะ
เฮ้ยตรงห้องมีระเบิดอยู่ทางซ้ายของห้อง
15 seconds remaining.
เห็นปะ
Biohazard container located. 10 seconds left. Hostile activity. Neutralize the threat.
ข้างหลังข้างหลัง
ตายวู้
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Op 4 eliminated.
โอ้ย ลุ้นเลยครับกูลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย โอ้โหไงล่ะโอ้ถ้าเมื่อกี้เพื่อนเราไม่ช่วยยิงผมก็ตายนะ โอ้ยลุ้นเลยกู
ดีดีดี ต้องการหลังคาให้ดีเลยอะรอบเนี้ย มาหลังคาแน่ๆ
เออ อ้าวคัสเซิลเล่นอีกแล้วกูโดนแย่งอีกแล้ว กูเล่น มิวก็ได้วะ โอเค Didn't kill him <laughs> ฆ่าเขาไม่ได้เหรอกูโป
โป
มึงฆ่าไม่ได้หรอกกูโป มา เมื่อกี้กดดันมากฮะเมื่อกี้ ดีนะรู้สึกถูกนะที่วิ่งเข้าไปเมื่อกี้ถ้า วิ่งเข้าไปเมื่อกี้แล้วฆ่าไม่ได้นี่ แพ้แน่นอนครับโอเคครับ
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
โอเค วาง เข้าได้ทางเดียวแน่นอน ปากปากโป๊ะจบ
เราไม่ต้องการตรงกลาง
แล้วมึงจะดึงออกทำไมเนี่ย โอเค วางกันไว้ เฮ้ย มีโดรนอยู่แถวนี้
Initiate jammer.
คิดว่ามึงโดดเข้าได้มึงก็โดดนะ วางแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
10 seconds remaining.
ปึ๊บ
5 seconds left.
โดนพังเพื่อน ข้างใต้เหมือนโดนจะมี reload
Op 4 hasn't found the biohazard container.
โอเค
They will attempt to locate it during the assault.
ได้อยู่ได้ อยู่ได้ ด่านนี้ได้อยู่ ห้องนี้การง่ายอยู่ โอเค เออ ด่านนี้ข้างบนมันเข้าไม่ได้นะ
รู้แล้วมากันตรงห้องครัว
โอเค โอเค เดี๋ยวตรงเนี้ยมันยิงมาได้ EDD mounted let them come เอาแล้วเว้ย เฮ้ย มีเกาะด้วยนี่ว่ะลืมเก็บเกาะ
เจอโดนละ
เอากดผิดกดผิดกดผิด <laughs> จะกด F ไปกด G เกือบขว้างระเบิดแล้วไงกู โอเค เนี่ยเสียวตรงเนี้ยชิบหายเลยเนี่ย ตรงเนี้ยเสียวมาก เฮ้ยแต่มันไม่เจอระเบิดเนี่ย มันไม่เจอนะ มันเข้ามันไม่ได้ โอเค อ้าว เฮ้ย มีคน อ๋อ มึงแท็กเธอไม้ได้เหรอ
อะไร ไม่ใช่
โอเค ตรงนี้เคลียร์ ชั้นล่างไม่มี ชั้นบนไม่มี โอเค ตรงนี้ โอเค สวย แท็กอะไร เทเชอร์ ชิบหายละ มีเทเชอร์ด้วยว่ะ
ดูไอ้นี่อยู่ ทางไอ้ห้องครัวเนี่ย ถ้าเข้ามาสักตัวหนึ่งกดระเบิดเลย
โอเค โอเค เหมือนมันก็ยังหาไม่เจอนะว่าเราอยู่ไหน
Jammer โดนยิงไปละ
เออข้างบนข้างบน Sledge อยู่ข้างบนไอ้นี่แม่งนอนชิลเลย <laughs> นอนเหมือนนั่งเหมือนนอนดูละคร เหมือนนอนดูอะไรใน iPhone เท่จริงครับดู นอนโอเคไหมเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่าขวางทางดิลูก เออเอา กูจะโดนตรงนี้ยิงไหมเนี่ยเสียวว่ะ เอาแล้วเทเชอร์มาแล้วฮะ หนึ่งศพครับแล้วเพื่อนก็ล้ม
ล้มล้มล้มห้องครัวห้องครัวเร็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 ว
ออกไปยังไงอะเพื่อนมัน
ไม่ทันละ
ไอ้เหี้ยมันกันไอ้นี่หมดเลยอะเพื่อนเราอะ มี Thatcher มี Thatcher ด้วยนี่ว่ะ มี Taser ด้วยนี่ว่ะ เอาละ เอาละ เอาละมึงเอาละมึง มันจะระเบิดตรงไหน Taser
มีดีไว้เก็บได้ตวงเว้ย
ตรงนี้หนึ่งตัวเอาเพื่อนกูเอง นี่วิ่งมาทางนี้ละ เฮ้ย โอ้โอ้
โอ้โหมันไม่โผล่มาเลยวะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าขวางทางกู กูมองไม่เห็น
หน้าห้องไม่มีใครเลย
OpFor found the biohazard container.
โอ้ยระเบิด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  โอ้ยมันยิงเข้ามาอีกมันยิงเข้ามาอีกโอ้เพื่อนโอ้เพื่อน โอ้ my god โอ้เพื่อน
มันอยู่ห้องครัวมันอยู่ห้องครัว
มันอ
อยู่ห้องครัวหมดเลยสองตัวเลย
ยู่สามห้องเลยเพื่อนเอาแล้วไง
มันส่งตัวเข้ามา
โอ้ยตาย ทั้งซ้ายทั้งขวาฮะ
Prevent further access to the biohazard container. One friendly remaining.
แพ้ ครับผม
OpFor is securing the biohazard container.
นะ แพ้บ้างฮะนานๆทีชนะตลอดก็ไม่ใช่ปะ
Intervene immediately. All friendlies were eliminated.
เออ
Mission failure.
<laughs> มันคือข้ออ้างของคนแพ้ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะปลดล็อกฟอร์สมาให้เล่นกันมาให้ดูกันนะฮะสำหรับ part นี้ นะแพ้บ้างครับแพ้เป็นพาชนะเป็นมารครับ <laughs> โอเคพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วกันนะสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม